Phitsanulok บานแล้ว ทุ่งทานตะวันวังทอง รอรับนักท่องเที่ยวปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เทศบาลตำบลวังทอง เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชมทุ่งทานตะวันในพื้นที่ สิบ ไร่ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดอกทานตะวันออกดอกสวยงามเต็มพื้นที่แล้ว สามารถไปถ่ายภาพกับแปลงดอกทานตะวัน ทุ่งปอเทือง และดอกคอสมอส ที่กำลังเบ่งบานอย่างสวยงาม จุดเช็คอินที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งที่พิษณุโลก วันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่แปลงดอกไม้ของเทศบาลตำบลวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ทางเทศบาลตำบลวังทอง อบวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้ปลูกดอกทานตะวันกว่า สิบ ไร่ ขณะนี้เริ่มเบ่งบานสวยงามแล้ว รอรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลวังทอง ได้จัดเตรียมสถานที่รองรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวชมทุ่งดอกทานตะวัน ที่ปลูกไว้บริเวณริมแม่น้ำวังทอง ทางด้านทิศใต้ของตลาดวังทอง โดยนักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าเที่ยวชมความสวยงามของดอกทานตะวันได้ตลอดเดือนมกราคม แต่ช่วงนี้นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวชมและถ่ายภาพกับแปลงดอกทานตะวัน คอสมอส ดอกดาวเรือง และดอกปอเทือง กำลังสวยงามเป็นอย่างมาก นายธีรชนสุขประเสริฐ ปลัดเทศบาลตำบลวังทองกล่าวว่า ในปีนี้ทางเทศบาลตำบลวังทอง จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทุ่งทานตะวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งทุ่งทานตะวันแห่งนี้ ทางเทศบาลตำบลวังทองจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง แล้ว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนท่องเที่ยว พร้อมกับถ่ายภาพดอกทานตะวัน และมุมถ่ายภาพต่างๆ ที่จัดสวยงามทุกปี โดยจะได้ชมทุ่งทานตะวันถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เอ่อเราจัดมาทุกปีนะครับเรื่องของสร้างแหล่งท่องเที่ยวเนื่องจากมันเป็นทางผ่านระหว่างไปท่องเที่ยวแถวเขาค้อเพชรบูรณ์แล้วก็เข้าในเมืองพิษณุโลกเราก็สร้างให้ได้พักผ่อนแล้วก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนด้วย ซึ่ง เส้นที่จะเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากถนนเส้นหลักประมาณสัก สี่ห้า กิโล นะครับสามารถที่จะเข้ามาพักผ่อนทุกอย่างบริการฟรีหมดเริ่มตั้งแต่การเข้านะครับแล้วก็มีห้องน้ำฟรีที่จอดรถที่สะดวกสบายในพื้นที่จะมีเรื่องของการปลูกปอเทืองปอเทืองเนี่ยพอปลูกเสร็จ เอ่อเสร็จแล้วเราก็จะเผากลบเป็นการบำรุงดินนะครับส่วนดอกคอสมอสดอกดาวกระจายนี่เป็นปลูกให้เป็นทางเลือกนะครับว่าจะเลือกความสวยงามของต้นไม้ยังไงแต่หลักแล้วก็คือทานตะวันนะครับสิ่งที่เราจะเสริมขึ้นมาก็ให้รู้เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับอาชีพเช่นการทำแปลงผักเด็กที่มาเขาจะได้มีความรู้เรื่องของอาชีพด้วยนะครับมีการทำแปลงผักมีโรงเห็ดนะครับแล้วก็จะมี ปีนี้ไปเอาเรื่องของไก่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเอามาโชว์แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวมาอยากจะเจียวไข่กลางทุ่งก็มีสถานที่ให้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสิ่งที่เสริมมาตรงนี้บรรยากาศจะ ไม่ร้อนนะครับมีต้นไม้มีพุ่มไม้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลคอยอำนวยความสะดวกนอกจากนี้นอกจากมีของเรื่องของต้นไม้แล้วเนี่ยมันจะมีจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเองได้มาทำจุดเช็คอิน นะครับมีที่ถ่ายรูปชมวิวข้างบนแล้วก็เช็คอินตามจุด
ในช่วงนี้ยังเปิดโอกาสให้ชาวตำบลวังทอง ได้เข้ามาเปิดร้านค้าจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ชมส่งเสริมการประกอบอาชีพ อาทิ ปลูกผัก เลี้ยงไก่ การทอดไข่เจียว การเผาข้าวหลามตามวิถีชุมชน ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมและอุดหนุนสินค้าของชุมชนด้วย